สวัสดีครับผมกาบไอเบอร์สตาร์และอินจิโนสวัสดีครับผมตี๋ชาใจชาครับวันนี้เรามาที่สวนครับ เราก็ต้องแวะมาที่นี่เลย บ้านน้องโกครับวันนี้ผมก็ถ่ายเปรียบสลับกันเลยทีเดียว วันนี้เราก็มาที่บ้านน้องโกครับ วู้มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วตอนนี้อยู่ถนนใหญ่ครับตอนนี้ แต่โดนรถชนตายอ่ะทำไมไม่มีรถวะ รถ กูยิงกลางแขนแบบนี้ก็ได้เลยเนี่ย ก็ล้อเลยนะครับ วันนี้เรามาที่บ้านน้องโกเราก็ต้องแวะมาที่นี่ครับสวนครับเรามาดู อีกเช่นเคยครับโอ้ผมชอบมากตรงนี้ผมชอบมาก นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกับช่องนี้ด้วยนะครับขอให้เป็นกำลังใจ กับช่องผมต่อไปเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พี่น้อง นะครับ <coughs> นี่มาดูครับเปิดสปริงเกิลไว้ ดูครับเปิดสปริงเกิลไว้ เปิดเพื่อรถ อะไรวะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ครับไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวผมจะมา ทำคอนเทนต์หรือ มาถ่ายทำสตูดิโอที่นี่ครับ เพื่อไม่พลาด ที่นี่ ขอบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ทำเข้าใจไหม โอเค yes sir เป็นคลิปแรกที่ผมได้ทำ นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาที่สวน เราก็ต้องแวะมาที่นี่ครับบ้านน้องโกวันนี้ครับเป็นคลิปที่ ไม่ได้มาป่วนประสาทหรือว่าไม่ได้มาอะไรเป็นคลิป มาที่นี่เฉยๆมาพูดเล่นๆหรือว่า อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ย ไม่เข้าหูเข้าตานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมมาทำคลิปที่นี่ เพื่อเปิดหูเปิดตาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี่ดูครับ ดูต้นกล้วย เห็นไหมครับ ไม่เห็นก็ไหว้ครับไม่เห็นก็ไหว้เห็นไหมครับไม่เห็นก็ไหว้ครับ ดูครับดู นี่ครับเรามาที่นี่ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปตอนนี้ลุงก็อยู่ในนั้นแหละ เราจะไม่ไปถ่ายลุงแก เอาไว้โอกาสหน้าครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ขอให้คอนเทนต์สักคอนเทนต์หนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป แต่ตอนนี้เราขอ คือทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกอะไรวันนั้น ผมเจอสิ่งลี้ลับอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตอนนั้นทำคลิปทุกคนไปย้อนดูได้ครับ ไปย้อนดูได้ โอ้ตอนนี้ก็ บ่ายกว่าครับบ่ายกว่าไม่รู้ว่า กี่โมงนะตอนนี้บ่ายกว่า สามารถดูได้ครับ วันนี้ไม่ได้มาปวดประสาทอะไรดิวันนี้ไม่ได้มาปวดประสาทแต่ว่า วันนี้ผมจะมา ทำคลิปที่นี่เฉยๆครับไม่รู้ว่ามาทำไมครับมาหลายรอบมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตหันกล้องดีกว่าไป นี่เห็นไก่ไหม ดูนะดูไอ้เหี้ยไก่ตื่น ไอ้ว่าไม่ปวดประสาทว่าไอ้เหี้ย ดูผมจะไปกวนไก่ มึงจะกลัวลุงว่าวะ ไม่กวนกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู สุตีน เหี้ย กูบ้าหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยกูบ้าวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยกูอยากโดนสตีนวัยรุ่นกระทืบว่ะทำไงวะ เอาไหมเดี๋ยวผมไปยิงนะเนี่ยผมตะโกนเลยบอกแล้วผมทำจริง ไม่มีใครห้ามผมได้หรอกว่าผมทำจริง บอกเลยถ้าผมไม่มีอะไรทำผมจะมาห้าวที่นี่แหละมาหากวนส้นตีนเนาะ คลิปนี้ไม่ได้มาอะไรหรอกมา กวนส้นตีนไก่เฉยๆแล้วก็กลับไป ทำไมมันร้อนจังวะแม่งโคตรร้อนเลย คิดดู ฝั่งนู้นก็เป็นร้านค้าทุกคน ฝั่งนู้นเป็นร้านค้าแต่ว่าผมไม่ได้พกกระเป๋าตังค์มาด้วย เฮ้ย รถพ่อไงขายของแกมา เอาไหมเดี๋ยวผมจะ ไม่ดีกว่า เราจะถ่ายคลิปแล้วยืนแอดทุกคน เพราะว่าจะทำให้แกงงจริงๆอะผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวแล้วผมไม่เคยอาย เดี๋ยวผมจะยืนแม่งตรงนี้แหละ รอแกผ่านมาครับ เดี๋ยวรอแกผ่านมา แล้วมึงจะยืนแอดทำเหี้ยอะไร <laughs> เขาก็ว่า เมื่อกี้ตาลอย <laughs> เมื่อกี้ตาลอย <laughs> โอ้ยโคตรร้อนหน่อยไปแล้วไปแล้ว เฮียกวนตีน กวนตีนมากแม่มึงเลย ใส่ไม่ยั้ง เฮียใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้ง บอกเลย มาดิ อันนี้กูเติมกัญชาไปหน่อยกูไม่มีอะไรกูเติมกัญชาไปกูร้อนไปเองนะกูร้อนไป ไม่มีเฮียอะไรหรอกกูร้อนกูร้อน เอาไหมเดี๋ยวผมจะพูดตะโกนหน้าอย่างนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเหมือนกูมากวนประสาทส้นตีนอยู่นี่เอง โดนไล่หนีแน่วะ ผมก็ไม่ค่อยมีมุกตลกเล่นเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไง เมื่อกี้ก็ไปยืนแอคอยู่นั่นแหละให้แกหัวเราะขำๆ ตัวเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยแม่งโทรศัพท์โคตรร้อน ไอ้เหี้ย ร้อนจริง เสื้อผ้าลุง เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมทำให้แกใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยไม่รู้ว่าตรงนี้จะปรับสภาพอะไร โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ศิลาคำแพง Yes ให้ปวดฉี่ละ โอ้ my god เออ ดูต้นขี้เหล็ก อันนี้เป็น หัวยอดมัน เหมือนจะเล่นตลกแต่กูไม่ตลกใช่ไหมทุกคน เหมือนกูเล่นตลกแต่กูไม่ตลกใช่ไหมทุกคน โอ้ย ไม่มีอะไรทำเลย ดูครับตอนนี้เงียบมิด คนหายไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ผมมาคนเดียวนะเนี่ยไม่มีเลย แต่นี่คือ รถลุงครับลุงก็อยู่หลังสวน ตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายคลิปคนเดียว ไม่รู้ว่าจะทำเหี้ยอะไร ก็ดูคร่าวๆไปก่อนครับถ่ายชมวิว มันไม่ค่อยมีวิวเลยทุกคน นี่เห็นไหมทุกคนมะม่วง มันไม่ค่อยมีวิว เอาเป็นว่าคลิปนี้ บอกเลย ไม่รู้จะทำอะไรนะ บอกจริงๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ว่าแม่งร้อนมาก อยากกินน้ำมากตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินน้ำมากแต่ว่า บอกเลยครับร้อนร้อนมาก คลิปนี้ร้อน โอ้ยไม่ใช่สิคลิปนี้ ไม่รู้จะทำอะไรก็มาถ่ายเล่นๆแหละดูไป เนี่ยถ่ายเล่นๆแล้วไม่มีอะไรหรอกมา ถ่ายเล่นๆไม่รู้จะเอาใครมาคุยด้วยก็คุยกับ อย่างนี้แหละแล้วกันคุยอย่างนี้แหละ เขาก็ไปเล่นสงกรานต์ผมก็ไม่ได้ไปไหนหรอกผมก็อยู่แต่นี่แหละ หีธนูมาก หีธนูถวย หีธนูคุย เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับหีธนูคุยถวยธนู